กับสวัสดีมิตรรักเพื่อนๆเพจทางด้านไลน์นะครับ วันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนมา ต่อสายแอร์ คอยเย็นนะครับ ซึ่งหลายคน ดูคลิป ก็ยังอยากจะทำเป็นอยู่นะครับ แต่ว่า บางรุ่นนะครับก็ยังหาสายไม่ไม่เป็นนะครับ ยัง ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีคาปาติดอยู่ แล้วก็ เข้าสีขาวสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีออกมาทั้งหมด สี่เส้นด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าเรา ดูด้วยตาเปล่าไม่มีมิเตอร์นะครับ เราจะไม่รู้ว่าสายไหนนะครับ เป็นสายไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ เข้า แล้วก็ สายเบอร์ไหนที่เป็น speed เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ ก็จะมี speed หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สายไฟบ้านเข้าเส้นหนึ่งครับ เพราะว่าตัวนี้คาปาเขา เขาติดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปหายากเนาะ สมมุติว่าเราได้มาอย่างนี้เนาะสักเครื่องหนึ่งเราอยากได้มาใช้งาน ใช้มิเตอร์เข็มก็ได้นะครับ มิเตอร์ ดิจิตอลก็ได้ ผมจะตั้ง อันนี้เป็นวิธีของผมเองนะครับ ผมตั้งไปในย่านเสียงนะครับ แบบนี้ เสียงจะเป็นขีดอย่างนี้นะครับ ผมจะ reset ไปที่เสียง เสร็จแล้วแล้วก็มา นี่ครับ มันจะยินเสียงนะครับ ผมจะใช้วิธีแบบไล่เสียงก่อนง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆเห็นคาปาสองเส้นไหมครับ มันจะมีเส้นหนึ่งนะครับที่ สายไฟบ้านเข้ามา สองเส้นนี้นะครับ มันจะมีเส้นหนึ่งที่สายไฟบ้านเข้ามา อลองสังเกตดูว่ามันเป็นเส้นไหนครับ ง่ายมากครับ สายไฟบ้านเข้ามานะครับ นี่ ผมว่ามันเป็นสีขาวครับ เพราะมันเป็นสีเดียวกัน มันเข้าไปข้างในครับ เราไม่รู้อะไร ว่ามันเข้ามาได้ไง แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจเราก็ เราไล่ที่เส้นก่อนครับเอ่อปลายเส้นหนึ่งเราก็จิ้มไปที่ สายสี สีขาวก่อนก็ได้ครับ แล้วอีกสี่เส้นที่เหลือนี่ครับ เราก็มาไล่จิ้มดูว่าเส้นไหนมันดังนะครับ เพราะมันเข้าไปด้านในนะครับ เราก็ออกมาเนี่ย เราไม่รู้ว่าเส้นไหนมันถึงคาปานะครับ เราก็ต่อปั๊บ ปั๊บไม่ดังนะครับ ไม่ดัง เส้นสีขาวดังนะครับ นี่ แสดงว่าไอ้สีขาวเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหาคาปานะครับ แล้วก็เอาสีขาวน้องไว้ก่อน ลองลองวัดดูเส้นสีน้ำตาลกันครับว่า ถ้ามันไม่ดังสมมติว่าเราวัดสีน้ำตาลเนาะ นี่ครับ มันจะไม่ดังนะครับ ทุกเส้นเลยมันไม่มีดังเพราะว่ามันยัง ไม่ถึงกัน เพราะอะไรมันถึงดังนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเพื่อนครับ เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับ ก็ มีห้าเส้นอย่างนี้เนาะ เอ๊ะ มีสี่เส้นนะครับ สี่เส้น เราจะหาสายไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่าตรงนี้เป็นขดลวด ตรงนี้เป็นคาปา คาปามีสองเส้นนะครับ คาปา อันนี้ขดลวด ทีนี้อันนี้มันจะเข้าไปไหนเราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับปุ๊บอย่างนี้เนาะ มันมีเส้นนี้เส้นหนึ่งสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งครับเส้นนี้อ่ะมันรู้ว่าสีไหนนะครับมันจะ มันจะวิ่งมานะครับ นี่เป็นฟิวครับ ฟิว ขาฟิวมีสองเส้น เข้าสายไฟบ้านเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเข้าคาปาคาปาเส้นหนึ่งเข้าขดลวดนะครับแบบนี้เนาะ ทีนี้เมื่อกี้ผมวัดให้เพื่อนๆดูนะครับสีขาวนะครับมันดังตีดนะครับ อ่าเพราะอะไรมันถึงดังตีดนะครับผมจิ้มตรงนี้เนาะ แล้วก็มาจิ้มฝั่งนี้ของคาปา คือ นี่ครับคาปาสีดำนี่ครับ แล้วก็ไอ้สองเส้นนี้ครับมันมีเส้นหนึ่งที่ เป็นสายไฟบ้านนะครับเราก็ไล่วัดที่สายเส้นนี้ก่อนก็ได้เส้นนี้ก่อนก็ได้เส้นไหนมันดังก็คือเส้นนั้นนะครับไอ้เส้นที่มันดังคือมัน อ่ามัน มันเข้าไปตรงนี้เส้นหนึ่งแล้วมันออกมานี้แล้วเข้าฟิวเข้าสายบ้านสองร้อยยี่สิบเนาะถ้าวัดตรงนี้มันจะไม่มีเสียงดังนะครับถ้าว่าเราจิ้มตรงนี้ แล้วมาวัดตรงนี้นี่ครับมันจะไม่มีเสียงดังแต่ถ้าเราจิ้ม ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของคาปาเมื่อไหร่เสียงมันจะดังเพราะฟิวครับมันยังเป็นต่อต่อสายไฟเข้าฟิวอยู่ เพราะเราไม่รู้ว่า อ่าเราไม่รู้ว่าไอ้สายสี่เส้นเนี่ยนะครับเนี่ย มันเข้าไปนี้สี่เส้นเลยแล้วมันโผล่มาสองเส้นเข้าคาปาเราไม่รู้ว่าไอ้สายฟิวมันเส้นไหน เราก็วัดเหมือนเมื่อกี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็หาสายไฟบ้านนะครับที่มีปลั๊กแบบนี้มีสองเส้น สองร้อยยี่สิบโวลต์เนาะเสียบปลั๊กได้ สายไม่ขาดนะครับ เรารู้แล้วว่าสายสองร้อยยี่สิบเข้าสีขาวนะครับเราก็เอาสีขาวมา ครับก็ต่อเข้าไปเลยหนึ่งเส้นนะครับ ต่อเข้าไปเลยหนึ่งเส้น แบบนี้นะครับ พันด้วยเทปไฟเพื่อทดลองนะครับ นี่พันคร่าวๆก่อนนะครับ ทีนี้มันจะเหลือทั้งหมดสามเส้นนะครับสีแดงสีเขียวสีดำ ไอ้สามเส้นนี้ไม่รู้ว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เบอร์ไหนมันก็ติดหมดนะครับแต่ เราไม่รู้ว่าเบอร์ไหนมันแรงสุดนะครับนี่ ลองดูสักเส้นไหมครับเอาเป็นเบอร์สีดำแล้วกันเนาะ ครับเอาเบอร์สีดำนะครับเราเลือกมาหนึ่งเส้นแล้วก็สายไฟบ้านอีกเส้นหนึ่งนะครับต่อเข้าไปเบอร์สีดำ ดูซิว่ามันใช่หรือเปล่าแต่อันที่เราวัดไว้เมื่อกี้มัน มันหมุนหรือเปล่านะครับ หาไม้มาลองนะครับอย่าวางที่พื้นปูนครับใส่รองเท้าด้วยครับผมเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับสายสายที่เหลือก็พันสายเทปพันสายไฟไว้ ครับเราเอาสีดำมาทดลองนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการเสียบปลั๊กถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หมุนแล้วครับผมเนี่ย นี่สายสีดำนะครับ โอ้โหแรงเลยครับทีนี้เราก็ ถอดปลั๊กออกครับ นะครับ ลองความแรงดูเราวัดด้วยสายตาถ้าเกิดเราไม่มีมิเตอร์นะครับสายสีดำ เราก็ดึงจากสายสีดำนะครับออก แล้วก็เอาสายสีแดงนะครับสายสีแดงมามาต่อ มาดูสายสีแดงนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่าดูด้วยสายตานะครับ พันไว้ก่อนนะครับกันมือเราไปโดนนะครับ อืมนะครับพันพันไว้กัน เสร็จแล้วเราก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ไปดูที่พัดลม อ่าสีแดงหมุน แต่หมุนสู้สีดำแบบเมื่อกี้ไม่ได้ครับสีดำแรงกว่านะครับเนี่ยครับพอเราได้สายไฟบ้านแล้วนะครับเราก็จะมาไล่ สายเบอร์หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็ ตั้งโอห์มนะครับ ที่เป็นตัวกลมๆครึ่งเสี้ยวอย่างนี้ครับเนี่ยคล้ายเลขศูนย์นะครับ จะ reset ไปจะเห็นตัวกลมตรงนี้ บางตัวมันก็อันนั้นเลยครับเป็นเลย ทีนี้ แล้วก็เอาสายมาสองเส้นไม่ต้องมีบวกลบนะครับ แล้วก็ สีแดงอันนี้ผมสีดำนะครับผมเอามาไว้ตรง สายไฟบ้านนะครับสีขาวนี้เนาะวิ่งเข้าไปในนี้ ออกมันจะออกมาฝั่งนี้ ที่เรากำหนดสายสองร้อยยี่สิบเข้านะครับมันวิ่งเข้าไปนี่ออกมานี่ ที่มันดังตีดนั่นแหละครับ ที่เราวัดดังตีดนั่นแหละ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปจิ้มไว้นั่นข้างหนึ่ง แล้วก็จะมาหาค่ากัน ค่าตัวไหนน้อยสุดเอาเป็นเบอร์สามนะครับ หาค่าเบอร์สามก่อน อ่า พอเราจิ้มตรงนั้นเสร็จนะครับเราก็ ไม่ต้องวัดสีขาวนะครับเพราะว่าเราไปจิ้มตรงปลายสายแล้วเราก็วัดแค่สามเส้นนี้ครับเบอร์หนึ่งสองสาม ก็สีฟ้าก่อนนะครับสีฟ้าได้เท่าไหร่ สีฟ้าได้แปดสิบเจ็ดนะครับ สีแดง สีแดงได้ร้อยแปดนะครับสีดำ สีดำได้หกสิบห้า อ่าเราเอาค่าน้อยสุดเป็นเบอร์แรงนะครับ อ่าสีดำเนาะ สีดำได้หกสิบห้านะครับ สีฟ้าได้แปดสิบเจ็ด สีแดงได้ ร้อยแปดโอห์มนะครับเราเอาสีดำเป็นเบอร์สามนะครับ ค่าน้อยที่สุดเป็นเบอร์แรงที่สุดนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาต่อสายดู หรือเราจะทำสวิตช์นะครับเอาสวิตช์มาต่อก็ได้เช่นกัน อันนี้ ผมทดลองให้ดูก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่พันดีนะครับก็ดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหน เสร็จแล้วเราก็เสียบปลั๊กเลยครับ นะครับ แป๊บนึง ครับผมโมกระดาษเนาะ เปิดปุ๊บ เปิดว้าวว้าวอย่างแรงครับนี่ นี่ครับหมุนแล้วครับผมนี่ครับเบอร์สามแรงสุดนะครับ โอ้โหลมกระจุยแล้วครับเนี่ย นะครับ นี่แหละครับที่เขาไปทำขายตัวละสี่ห้าร้อยนะครับซึ่งเขาไปซื้อของเก่ามาสองร้อยสามร้อยนะครับเขาก็มาต่อสาย แล้วก็เอาเป็นทำเป็นพัดลมนะครับพัดลม โอ้ยถุงยางเข้าไปครับ นี่ครับผมนี่ลมแรงเลยนะครับเนี่ยนี่ครับ เบอร์สามเนาะถ้าเกิดว่าเราจะใช้เบอร์สองเราก็ทำสวิตช์ต่อตรงนี้ครับหนึ่งสองสาม หรือให้ผมทำให้ดูครับอ่าเดี๋ยวเราคลิปต่อไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า จะทำเบอร์หนึ่งสองสามได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็เป็นการไล่สายนะครับเอาค่าน้อยที่สุดเป็นเบอร์แรงสุดนะครับ โอ้โห มีธรรมดาครับนี่แรงโจ้เลยครับ สำหรับคลิปนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะต่อสายให้เพื่อนได้ดูกันนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ